วัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเซตยอดนิยมนะครับ เป็นราคาเซต 16,900 นะครับ จะประกอบไปด้วยอะไรครับ อย่างแรกครับ ซอฟต์แวร์ครับ เป็น USB นะครับ ในการใช้งานนะครับ แล้วก็จะได้ตัวเป็นจอนะครับ เป็นของ LG นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีครับ มีระบบกรองแสงสีฟ้าด้วยนะครับ มาพร้อม mini PC ที่อยู่ด้านหลังนะครับ mini PC นี้รับประกัน 1 ปีนะครับ ศูนย์ไทย จอ 2 ปีนะครับ รายการต่อไปที่จะได้นะครับ ที่จะขาดไม่ได้เลย พระเอกหล่อๆของเราก็คือเครื่องสแกนนะครับ เป็นของศูนย์ไทยนะครับ ร้านชั้นนำไอทีที่เป็นแบรนด์ดัง ๆ ของประเทศไทยเนี่ยมีจำหน่ายทุกร้านครับ เราก็เอามาจัดไว้ในเซตนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น 1D 2D สแกน QR code นะครับ มาพร้อมขาตั้งให้เลยนะครับ ในเซตสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ พออยู่ใกล้ๆกันสวยงาม โอเค ไปดูถัดมาใกล้ๆนะครับ ในเซตที่จะได้ก็คือ คีย์บอร์ดกับเมาส์ไร้สายนะครับ ยี่ห้อนะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ ประกันศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับที่จะขาดไม่ได้เลย ในเซตก็คือเครื่องปรินเตอร์นะครับ เป็นขนาดเดียวกับใน 7-Eleven ที่ใช้งานกันนะครับ เป็นไซส์กระดาษเป็นความร้อนนะครับ ไม่ต้องเติมหมึกนะครับ ก็สามารถที่ใช้ได้งานได้ยาวๆเลยนะครับ รับประกันก็ 3 ปีนะครับ กี้เครื่องสแกนผมอาจจะตกไปนะครับ 1 ปีนะครับ เสียเปลี่ยนใหม่นะครับ คีย์บอร์ดก็ 1 ปีนะครับ พระเอกชิ้นสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือลิ้นชักเก็บเงินสดนะครับ รับประกัน 2 ปีนะครับ มีจำนวนในการใส่ช่องนะครับ 1 2 3 4 5 แบงค์นะครับ แล้วก็อีก 2 ช่องเอกสารและมีช่องลับนะครับ แล้วที่พิเศษสุดนะครับ ตัวของช่องเนี่ยสามารถปรับขนาดได้ ได้อิสระนะครับ ในการใช้งานนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครกำลังจะเปิดร้านนะครับ ยิ่งร้านขายของชำนะครับ สามารถที่จะสแกนขายได้เลยในเซตนี้นะครับ 16,900 นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ